แล้วถ้าจัดดีๆทำยังไงนะครับจัดดีๆมันก็ต้องแบบเอาสักด้านไหนสักด้านนึงวะเอาให้มันแบบยึดสักแนวหนึ่งนะครับอันนี้ช่างโรจน์ยึดจากแนวริมก่อนนะเรายึดจากแนวริมก่อนเพื่อจะให้วิ่งแปไปก่อนนะครับเราก็วิ่งแปทางนี้ควรให้แปมันตรงกันนี่แปไม่ตรงซะแล้ว <laughs> เนี่ยเส้นนี้นะครับถ้าเราวางพาดแปเนี่ยตรงนี้จะมาจากตรงนี้นะตรงนี้มันจะมาวิ่ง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 มานี้เจอตัวในอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็วิ่งมาเนี่ยพอมาเจอตัวนอกมันจะตรงกันเราต้องวิ่งด้านในให้มันตรงกันซะก่อนวิ่งแนวแปให้มันตรงให้มันแปเนี่ยให้มันลงที่ศูนย์กลางของแนวแรงของกันและกันนะครับอ้าวลืม ว่าลืมเปิดหน้ามอนิเตอร์นะครับยังไม่มีใครคำถามมานะถ้ามีคำถามฝากไว้ได้นะครับในใต้คอมเมนต์นะถ้าดูย้อนหลังก็ในคอมเมนต์ในอะไรพิมพ์ไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดในไลฟ์ตอนนี้ไลฟ์อยู่เนี่ยมีคำถามหรือว่าติดสงสัยตรงไหนก็แชทถามเข้ามาได้เลยนะถ้าเกิดดูย้อนหลังก็ถามมาได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับต่อนะพอเราแบ่งข้างนอกเนี่ยที่ริมเนี่ยตรงนี้มัน5ไงช่วงนี้นะมัน5นะครับช่างโรจน์เลยแบ่งที่6ควรจะแบ่งให้ตรงกลางแล้วมันจะได้สมมาตรกันพอข้างนอกมันสมมาตรข้างในมันก็ไม่สมมาตรซะแล้วนะเพราะว่าข้างในเนี่ยมัน7เมตรครึ่งเราต้องวิ่งแปให้มันตรงศูนย์กันนั้นกลายเป็นว่ามันจะแบ่ง1 2 3 4แล้วมันค่อยกลับข้างนะตัวถักเนี่ยมันกลับข้างนะ1 2 3 4 5ข้างในมันจะเป็น9ช่องนะมันเป็น9ช่องแล้วเสากลางเนี่ยนะครับเสากลางตรงนี้นะโดยปกติแล้วมันจะรับน้ำหนักเยอะการรับน้ำหนักเยอะของมันเนี่ยมันจะทำให้เสาเนี่ยดุ้งได้นะเสานี้ดุ้งได้เสามันจะบิดจะงอช่างโรจน์สมมติฐานบ่อยๆว่าสมมติเราเอาหลอดตัดหลอดมาสั้นๆอย่างนี้นะครับแล้วเราก็บีบมันลงไปนะบีบจนแบบว่าสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดการหักตรงกลางนะมันคือการเดาะคล้ายๆกันคล้ายกับเสาอย่างนี้เหมือนกันคือแรงอัดตามแนวแกนตามแนวดิ่งของโครงสร้างของวัตถุนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันกดลงมาหนักๆมาเข้ามากๆเนี่ยเฮ้ยมันยังอยู่ได้นะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอาอะไรสักอย่างหนึ่งไปจิ้มข้างๆมันอะหลอดมันก็จะหักตรงกลางมันคือการเดาะของเสาเหมือนกันมันรูปลักษณะเดียวกันนะครับงั้นตรงนี้นะครับพอเราแบ่ง4กับ5เนี่ยนะครับมันมีข้อคำนึงข้อต้องคิดไว้หลายอย่างนะครับไอการที่โครงสร้างมันลักษณะเงี้ยมันจะเกิดการแอ่นตัวอย่างนี้นะมันแอ่นไปทางเนี้ยไอ้ทางนี้มันแอ่นมาเนี่ยมันจะโน้มเสาลงมาทั้งโลดแบบทางนี้แบ่ง4แล้วกันมันจะได้แบบดูมันจะแข็งแข็งหน่อยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันมีโครงที่เอาไว้ค้ำยันทางข้างซึ่งมันใกล้เสาอยู่นะตรงนี้มันประมาณสักช่วงนี้มันประมาณ80เซนประมาณ85 85 85นี่85นะครับประมาณ85 3ช่วง8 9 3 27ประมาณ2เมตร70จากตรงนี้นะแล้วมันก็มีโครง bracing มาตัวหนึ่งโครงค้ำยันมาตัวหนึ่งนะโครงค้ำยันมันก็ประหลาดอีกไหมล่ะแทนที่มันจะเข้าเสาถึงเสามันไม่ได้มันต้องไปพาดกันอีกนะโอ้ไอเนี่ยปัญหาเลยนะครับมันจะจัดยังไงไม่รู้ถ้าจะยึดเสากลางตรงนี้มันก็ต้องมาพาดตรงนี้งั้นเอาสักทางแล้วกันก็เราใส่ไปตรงนี้แล้วกันนะครับคือเอาข้างๆให้แข็งก่อนถ้าข้างๆมันแข็งอาจจะแบบว่าไม่พับลงมาคือโดยรอบโดยกรอบเนี่ยมันไม่พับมันไม่บิดมันไม่หักลงมาเนี่ยข้างในมันก็อยู่ได้นะช่างโรจน์เลยให้ความสำคัญตรงที่ แนวขอบในกรณีนี้นะในกรณีนี้นะกรณีอื่นมันเปลี่ยนตรงนู้นมันโยกตรงนี้ซึ่งในการก่อสร้างเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันมีการย้ายเสาโยกเสาโอ้โหนี่มันแบบมันต้องมาคำนึงใหม่หมดนะครับก็เลยว่าเอาข้างนอกเป็น4เอาอยู่ตรงกลางเป็น5ข้างในเนี่ยหรือตรงกลางเนี่ยมันมีโครง bracing อยู่มันมีโครงค้ำยันอยู่นะครับซึ่งอันเนี้ยมันซับซ้อนเห็นไหมมันจะซับซ้อนและมันไม่ใช่เรื่องธรรมดามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วเพราะมันเกิดการถ่ายแรงของโครงสร้างกันและกันนะมันไม่ใช่ถ่ายแรงจากโครงสร้างลงเสาลงฐานรากโดยตรงนะมันต้องมีการแบบถ่ายจากตรงนี้เข้าไปหาตรงนี้ก่อนแล้วค่อยเข้าไปหาตรงนู้นแล้วค่อยไปหาเสาโอ้โหมันซับซ้อนเห็นไหมชีวิตมันไม่ง่ายมันไม่ง่ายใน YouTube กดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างโรจน์ที่หน้า Facebook Fanpage กดไลค์กดถูกใจที่หน้าแฟนเพจและสามารถ inbox ส่งรูปส่งคำถามไปได้นะครับ